ในเรื่องการรับประทานอาหารเจนะครับต้องบอกว่ามีประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเลือกรับประทานนิดนึงนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องประโยชน์ของการรับประทานอาหารเจครับ
ก่อนชมอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับในเรื่องของการรับประทานอาหารเจนะครับช่วงนี้เป็นการรับประทานอาหารเจสิบวันด้วยกันนะครับก็จะมาพูดถึงประโยชน์ดีๆต่อสุขภาพของเรานะครับข้อแรกเลยนะครับการกินเจนั้นจะช่วยให้ระบบการย่อยอาหารนั้นได้หยุดพักหลังจากที่ทำงานหนักมาตลอดทั้งปีนะครับแน่นอนว่าในช่วงที่เรารับประทานอาหารเจเราจะทานผักผลไม้เป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะทำให้ระบบขับถ่ายของเรานั้นดีขึ้น ซึ่งตลอดทั้งปีนั้นเราอาจจะทานเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ติดมันโปรตีนนั้น ร่างกายของเรานั้นจะย่อยยากนะครับทำให้ระบบการย่อยอาหารนั้นทำงานหนักมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงรับประทานอาหารเจก็จะทำให้ระบบการย่อยอาหารนั้นถือว่าได้พักผ่อนไปพอสมควรเลยทีเดียวนะครับประโยชน์ข้อต่อมาก็คือในเรื่องของการล้างพิษให้กับร่างกายครับ ตลอดระยะเวลาที่เรารับประทานอาหารเจเราก็จะทำเราจะก็จะกินพืชผักผลไม้เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ระบบขับถ่ายดีก็ถือว่าเป็นการล้างพิษให้กับร่างกายของเรานะครับ ส่วนประโยชน์ข้อที่สามคือลดความเสี่ยงในโรคของโรคไม่ติดต่อนะครับก็คือกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี นั่นเองนะครับเพราะว่าการรับประทานผักผลไม้ นั้นมันก็จะหลีกเลี่ยงอาหารประเภทเนื้อแดงเนื้อสำเร็จรูปนะครับพวกซึ่ง มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งแล้วก็ภาวะไขมันในเลือดสูงแล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะครับ ส่วนประโยชน์ข้อที่สี่คือเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคครับตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าการที่เรารับประทานผักผลไม้มากขึ้นมันก็จะเป็นการบังคับให้เรา ได้รับประทานแร่ธาตุและวิตามินมากขึ้นไปโดยปริยายนะครับซึ่งก็จะช่วยบำรุงร่างกายให้เรานั้น ทำงาน ระบบการทำงานของภูมิคุ้มกันโรคนั้นได้ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับและข้อสุดท้ายคือเรื่องการลดน้ำหนักได้ด้วยนะครับเพราะว่าหากเรากินเจ มันก็จะช่วยให้เราลดน้ำหนักได้ง่ายๆนะครับเพียงที่เรารับประทานผักผลไม้ให้มากขึ้นแล้วก็กินโปรตีนที่มาจากพืชซึ่งมันก็จะช่วยให้น้ำหนักนั้นก็จะค่อยๆลดลงนะครับแต่ว่าตรงนี้เราจะต้องดูนิดนึงว่าเราจะต้อง ละเว้นในเรื่องของพวกแป้งนะครับแป้งเพราะว่าสุดท้ายแล้วแป้งถ้าเราใช้ไม่หมดมันก็จะกลายเป็นไขมันสะสมในร่างกายของเราได้นะครับเพราะฉะนั้น ในช่วงที่เรารับประทานอาหารเจสิบวันเนี่ยนะครับก็อยากจะเรียน คุณผู้ชมว่า การรับประทานอาหารเจมีประโยชน์แต่ว่าเราต้องเลือกนิดนึงนะครับเพราะว่าในเรื่องของผลไม้ก็ดีถ้าเป็นผลไม้ที่มีรสหวานก็จะต้องหลีกเลี่ยงนะครับควรรับประทานผลไม้ที่มีรสชาติหวานน้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลก็ดีชมพู่ฝรั่งประเภทนี้นะครับ ส่วนพวกผักนะครับผักผักหัวก็ จะมี มีแป้งสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นเผือกมันฟักทองข้าวโพดนะฮะตรงนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับรับประทานได้ไหมได้นะครับแต่ว่ารับประทานน้อยนิดนึงนะครับกินน้อยๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะไปสะสมเป็นไขมันอยู่ดีนะครับ ตลอดระยะเวลาในช่วงการรับประทานอาหารเจนะครับก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับรับประทานอาหารเจนั้นมีประโยชน์มากๆเลยนะครับแต่ว่าเราต้องเลือกนิดนึงนะครับว่าอาหารอะไรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและอาหารอะไรที่รับประทานไปแล้วมันอาจจะสะสมเป็นไขมันก็จะต้องหลีกเลี่ยงนะครับตรงนี้ขอให้ทุกท่านรับประทานอาหารเจอย่างมีความสุขนะครับ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆนะครับ